มาแล้วเราที่ชื่นชมบ้านนี้อย่างรู้ไหม คือเขาช่วยผลักดันสนับสนุนให้ลูกเจอตัวตนที่ชอบที่รักเราทำในสิ่งที่รักได้ไวมาก ทุกคนมีทางของตัวเองเหมือนเหมือนตาคนนั้นเขาก็
เรียกตาคนนั้นได้ไหม
ตาคนนั้นเขาก็อยู่ในมุมของเขา
ขอไปหาคุณโรเตอร์หน่อยนะ
หายไปเลย
แอบต้อนรับโรเตอร์
อันนี้คนเล็กได้ข่าวว่าไปแข่งรถอยู่ที่ไหนนะ
คือน้องแข่งมาตั้งแต่เจ็ดขวบปีนี้สิบสี่ครับก็เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดขวบได้ปหนึ่งปสองไงนะพี่พีท
ใช่
เด็กมากอ่ะ
เก่งมาก
แล้วก็ปีนี้
เจ็ดขวบคุณทำอะไรครับ
ผมพูดไม่ได้เลยตรงนี้พยายาม ดึงดึงดึงอยู่ไม่ได้นั่งดึงเล่นอยู่ ผมกระพืออยู่ที่บ้าน
ทำไมอยู่ดีๆมัน turn เร็วขนาดเจ็ดแปดขวบ
ปีนั้นอ่ะพี่วิจะไปเริ่มแข่งแรลลี่เปิดฤดูกาลแล้วปกติเนี่ยเราอยู่บ้านเขาใหญ่กันเราก็จะขับรถเล่นอยู่ในป่าแล้ว
ครับ
แล้วก็น้องก็ อยากลองขับก็ให้เขาขับอยู่ในป่ามันเป็นพื้นที่ปิดไม่มีการจราจรใช่ ยู ที วี ก็ขับวิ่งในป่าก็ก็ขับด้วยกันตลอด จนน้องเขาค่อนข้างขับแข็งก็คือขับปลอดภัยแล้วเลยโทรไปหากรรมการปรึกษาบอกว่าเนี่ยจะพาลูกชายเขามาดูแข่งรถอยากให้เขาเข้าไปวิ่งบนทางแข่งกรรมการก็บอกได้ได้ได้แต่ว่าต้องเหมือนต้องมีผู้ใหญ่ดูแลแล้วต้องมีรถขับตามเสร็จแรกมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น audition stage ก็คือคนสามารถมันจะเป็นวิ่งในพื้นที่ปิดที่สามารถมองและเห็นตลอดทาง
ค่ะ
ใช่ไหมน้องก็พอทุกคนถึงคิวก็ขับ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 พอถึงคิวน้องอ่ะพวกผู้ใหญ่นั้นก็ออกมาดูกัน
เพราะเด็กสุดไม่เคย
เห็นจะขับยังไงวะเขามาดูพอน้องวิ่งพูดทั้งผู้จัดทั้งนักแข่งผู้พี่ๆทั้งหมดก็โหวตเลยถ้างั้นให้น้องลงแข่งไปเลย
ในตอนเจ็ดขวบ
ตอนเจ็ดขวบครับก็ก็สนามแรกได้ที่สามทั้งปีน่ะได้ผล
แข่งกับคนอายุเท่าไหร่พี่
ก็รุ่นผู้ใหญ่นะ
แล้วลงครั้งแรกด้วยความรู้สึกเป็นไงครับ
ก็สนุกมันไม่เหมือนตอนเด็กยังไม่กลัวเลยเหรอครับ
อ่ามันมีแต่ความสนุกเนาะ
ก็เป็นที่มาของการเริ่มต้นเขาหลังจากนั้นก็ก็เริ่ม ก็เริ่มแข่งมาเรื่อยๆแล้วก็
เจ๋งมากเจ๋งมาก
ก็เริ่มได้รับโอกาสจากสปอนเซอร์ทั้งหลายแล้วก็เริ่มไปวิ่งที่ยุโรปแล้วก็ในเอเชีย
ไม่แต่ช่วงนี้ได้ยินข่าวบ่อยว่าช่วงนี้ด้วยอากาศที่มันร้อนมากมีนักแข่งหลายๆคนมีอาการแบบ heat stroke เงี้ยพี่พีทอยากให้พี่พีทเล่าหน่อยว่าการเป็นนักแข่งเนี่ยมันลำบากขนาดไหนข้างในมันไม่มีแอร์เลยเหรอมันไม่มีระบบ
ไม่มีครับ
ต้องคนนี้เล่า
หนูไม่เคยใส่ชุดแข่งหนูใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มชุดอะไรเงี้ยแล้ว moment ที่หนูขึ้นไปนั่งใช่ไหมคะเหมือนเบาะนักแข่งอ่ะมันจะบีบเอวมากมันจะคือแบบมันจะแน่นมากแล้วก็
bucket seat ใช่ไหมครับ
ชุดแข่งก็หนาแล้วก็แบบคุมทั้งตัวถุงมือก็ถุงมือคือแน่นคือทั้งตัวรู้สึกอึดอัดแบบตอนนั้นหนูใส่ครั้งแรกแบบรู้สึก panic นิดนึงเพราะว่าหมวกกันน็อกก็บีบแก้มแล้วปิด
ทุกอย่างมันปิดไปหมดเลยอ่ะ
แล้วอยู่ในรถ
อยู่ในรถร้อนไม่มีแอร์แล้วหนูหนูนั่งแบบ โอ้ my god แบบ
นึกออก
ไม่คิดว่ามันจะ feel นี้
เหมือนแบบซาวน่า
ใช่มันต้องร้อนมาก
ซาวน่า
แต่
ใจไม่ออก
อย่างของมิยาก็ไม่ร้อนมากครับเพราะว่ารถมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อะมีมีพรมมี
อ๋อมันยังมีลักษณะความเป็นรถเก๋งทั่วไป
แต่ว่า ถ้าอย่างรถแข่งที่ผมใช้คือ เกียร์แบบ
มันลื้อออกไปหมดแล้วอะทุกอย่าง
ครับก็คือไม่มีพรมไม่มีอะไรก็เกียร์ก็อยู่ข้างๆ
อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
พี่พี่เคยวัดพี่พี่แข่งที่สนามบางแสนแข่งเสร็จปุ๊บเขาเอามิเตอร์เข้าไปของเก้าสิบกว่า
ฮะ
ใช่ครับ
เก้าสิบองศาเซลเซียสเนี่ยนะ
ใช่ครับลงมานี่คือไม่ถึงไม่เคยอ้วน
เหงื่อแตกเหมือนขับเหงื่อเนอะเหมือน
burn แบบคราวนี้ก็มันมี
เปิดมาเป็น
ตัวช่วยที่เขาเรียกว่า cool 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 suit ก็คือมันเป็นเสื้อยืดที่มันมีท่อตรงนี้แล้วก็บนนี้มันจะเป็นท่อวนอยู่แล้วแล้วก็จะมีถังน้ำอยู่ข้างๆแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งหรือไดไอซ์หรือน้ำเย็นเข้าไปพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำเย็นเนี่ยมันจะมาวน
เหมือนหล่อเย็นใส่ตัวเรา
ตัวก็จะเย็นอุณหภูมิก็จะดีขึ้นเขาก็บอกว่าซื้อมาใส่พี่ก็จะบอกว่าเออถ้าจะซื้อใช้เงินจำนวนนั้นอ่ะไปทำให้รถมันแรง
มันแพงเหรอพี่
ห้าหกหมื่นนะครับ
โอ้
พี่
บอกให้ซื้อตั้งนานก็ไม่ยอมซื้อเมื่อก่อนแข่งรถดริฟต์ก็เหมือนกันโอ้โหควันยางแบบเหม็นบอกว่าให้
หรือว่าเขาชินแล้วไงพี่พีท
ที่มันกรองอากาศแบบเพื่อรักษาปอดตัวเองหน่อยก็ไม่ยอมซื้อ
ไม่แต่ว่าเพื่อนผมทุกคนเล่นรถทุกคนเนี่ยชอบดมน้ำมันรถชอบกินของออกเทนทุกคนเป็นอย่างนี้
จิตบอกหอม
ไม่รู้เติมน้ำมันเปิดกระจกทุกคนเพื่อนผมอ่ะ